แต่ลูกสูบมีรอยชนนิดเดียว แต่วาล์วก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ไม่มีอะไร อ้าว ตกออกหมดเลยชิบหายแล้ว โอ้โห เอ้ยเบลเอ้ยสวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆเลยว่ะชีวิต พี่ครับพี่ครับรถพี่มีอาการอะไรเหรอครับ อ๋อน้อง รถพี่มีอาการแรงครับ <laughs> มังซีโซ เอ สปริงวาล์วขาดครึ่ง <laughs> มังซีโซ ดีนะมันยังขับถึงบ้านได้เนี่ย โอ้โหอาการแรงจัด <laughs> เกินปุยมุยนี่ นี่นะครับ เจ้าดีมห้าสามของเรานะครับ ที่เราจะพาไปขี่วันที่แปดนะครับดู นะครับ โอ้ นี่วาล์ววาล์ววาล์วแตะนี่ ใช่ใช่วาล์วแตะ นี่ แต่น่าจะแตะตอนที่สปริงขาด น่าจะไม่ได้แตะตอน อ่า ที่สปริงไม่ขาด อันนี้น่าจะแตะตอนที่สปริงขาดนะครับ รอยแบบนี้ เห็นไหม รอยรอยวาล์วชนนะ เพราะตอนมันไม่ขาดอ่ะ บิดก็ไม่มีเสียง คือถ้าเป็นรอยประมาณนี้นะ ถ้าสปริงไม่ขาดนะ จะต้องมีเสียงนะครับ เสียงแบบดังนะ ดังเลย ผมใช้คำว่าดังเลยนะครับ ในคลิปอ่ะน่าจะเป็นเสียงตัวนี้แหละนะครับ แบบปั๊บแป๊บเดียวแล้วมันก็เราก็ผ่อนคันเร่งนะครับ มันเลยไม่เป็นเยอะประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็จะเป็นห้าสามของเรานะครับนี่ แล้วก็นี่สาเหตุ ที่ว่ามันมีเสียงดังนะครับ ก็คือ สปริงขาดนะครับ นี่ทุกคนดู ขาดแบบขาดครึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ ขาดครึ่งเลย นะครับ นี่ดู สปริงขาดครึ่งเลย <laughs> โคตรมัน <laughs> ยังไม่ได้ทันไปถึงไหนดีนะที่เรามาลองก่อนนะ ปกติผมก็จะลองแบบนี้แหละ ลองก่อนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เราจะได้รู้ว่ารถเราอ่ะมันมีอาการอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดู โอ้โห ขาดแบบครึ่งเลยนะครับนี่ แต่ฝาไม่เป็นอะไรนะ แต่ลูกสูบมีรอยชนนิดเดียว แต่วาล์วก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ไม่มีอะไร อ้าว ตกออกหมดเลยชิบหายแล้ว โอ้โห เอ้ยเบลเอ้ยสวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆเลยว่ะชีวิต โอ้โห กูเอ้ย นี่ โอ้โห กระเดือง เกือกม้า อีกตัวหนึ่งหาย โอ้โห โอ้โห กูสวยได้ทุกคลิปจริงๆเลยว่ะอะไรวะเนี่ย โอ้โห กูต้องทำบุญแล้วเนี่ย ไอ้สารเข้าถังขยะปะวะ โอ้กูซวยแล้วโอ้ย น้อ รถจากที่ไม่เคยขี่วาล์วขาดก็วาล์วขาดวันนี้นี่มาประกอบเกือกม้าหายอีกโอ้โห ดีจริงๆว่ะ โอ้โห อะไรวะ เบลเหนื่อยว่ะ แล้วแม่งปากแซบด้วยนะไปท้าน้องเขาด้วยนะแบบท้าเอเด็กแบบทำรถอ่ะไอ้ตากล้องอ่ะใครจำได้ไหมไอ้พูลี่มือเปิดอะไรนั่นอ่ะ ตากล้องผมอ่ะเออตอนนี้มันไปเปิดร้านแบบว่า เปิดเป็นร้านซ่อมรถที่ตังอ่ะแล้วมันทำรถแบบพวกห้าสามอะไรพวกเนี้ย เออผมก็ไปท้ามันด้วยนะว่าวันที่แปดมันจะมาหาผมใช่ไหมแล้วก็ดันจากขนอมไปสนามกันอ่ะ ผมก็เสือกไปท้ามันด้วยนะป่านนี้รถยังวิ่งไม่ได้เลยเอ้า โอ้โหสวยจัดเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวผมหาเกือกม้าก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการวัดแคมกันแล้วก็เดี๋ยวก็ประกอบกันอีกทีเดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวอาจจะอ่ะเดี๋ยวหาเกือกม้าก่อนว้าวเจ๋งว่ะ
โอเค ก็ขอเป็นอธิบายแล้วก็ประกอบด้วยภาพแล้วกันนะครับน้องๆพอดีพี่โหกว่าจะได้มานั่งถ่ายคลิปให้น้องๆได้ดูแบบ โอ้ทำทั้งวันเมียเออถ้าใครได้ติดตามเฟซนะจะรู้นะว่าพี่ลง story พี่ลงแบบรูปภาพพี่ลงแบบเป็นคลิปสั้นเนี่ย เยอะแล้วบ่อยมากๆแต่มาการมาถ่ายคลิปยาวเนี่ยลง YouTube เนี่ยคือ มันต้องว่างจริงๆว่ะคือกว่าจะล้างมือกว่าจะได้มานั่งตัดต่อกว่าจะได้นั่งพักดีกว่าคือมันหาเวลาไม่ได้เลยโอเคต่อจากคลิปนี้ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับในเรื่องของการหาไอ้ตัวกัวตัวเกือกม้าผมหาอยู่ครึ่งชั่วโมงอันนี้คือเรื่องฮามากผมหาอยู่ครึ่งชั่วโมงเดินเวียนรอบจุดเลยรัศมีประมาณหนึ่งวาเนี่ยผมหารอบหมดเลยยันเกือบไปเดินไปหน้าร้านอ่ะเออว่ามันกระเด็นไปถึงขนาดนั้นไหมสุดท้ายอยู่ที่หัวแม่ตีน นะครับคืออยู่ที่ตรงนั่งอ่ะอยู่ที่หัวแม่ตีนเลยอ่ะแต่ผมไม่เห็นนึกภาพออกคนสายตาสั้นอ่ะมันมองไม่เห็นอ่ะเวลาจะหาก็ต้องมองเงี้ยอย่างสมมติอันนี้เป็นพื้นใช่ไหมผมก็ต้องมองเงี้ย เนี่ยก้มมองอย่างนี้เลยนี่คือเรื่องจริงอ่ะมองอย่างเงี้ยเพราะเกือกม้ามันอันเล็กนิดเดียวอ่ะโอ้โหโคตรเหนื่อยอ่ะคนคนดูแล้วก็เมื่อ สองวันเนาะสองวันไอตอนที่ผมประกอบเนี่ยมันผ่านมาสองวันแล้วนะ คือวันแรกอ่ะหลังจากที่เราหาเกือกม้าไม่เจอเนี่ยมีน้องเข้ามาพอดีน้องไนท์น้องไนท์ก็จะไปกับเราแล้วก็น้องบอลก็จะไปกับเรานะครับวันแรกเนี่ยผมทำให้น้องบอลก่อนนะครับทำให้น้องบอลจูนไล่จูนไล่จูนไล่โอ้โหก็จูนกว่าจะหาเจอก็เหนื่อยเหมือนกันปัญหาที่เจอต่อมาก็คือ อ่าจากจากสปริงอ่าสปริงวาล์วขาดเนาะขาดครึ่งปัญหาที่เจอต่อมาก็คือตัวกดโซ่ราวลิ้นงออีกแล้ว มันงออีกแล้วครับท่านผู้ชม ผมก็ จักปวดหัวกับเรื่อง ตัวกดโซ่เราลิ้นงอ ตอนแรกเราใส่ของแต่ง นะครับ มันงอ พอเราไปใส่ของแท้ที่มันเป็นเหล็ก ก็งออีก นะครับ ความคิดของผมมันมีอยู่ประมาณ หนึ่งอย่างก็คือ เราใส่สปริงตัวดันโซ่ข้างล่างเบอร์สิบสี่ แข็งเกินไปหรือเปล่า เพราะเราไม่ได้ใส่ของเดิมนะครับ อาจจะเป็นส่วนทำให้มัน ดันโซ่ตึงก็จริงแต่ว่ามันงอนะครับ มันงอก็วันนี้ นะครับ อัปเดตเลย ผมประกอบรถเสร็จแล้วแหละนะครับ ประกอบรถเสร็จแล้วแต่ ที่จะอัปเดตก็คือ ผมได้ทำการแกะล้างประกอบ เสื้อลูกผมไม่ได้แกะเลยนะ เสื้อลูกผมไม่ได้แกะเลย ผมแกะแค่ฝา นะครับ เพราะผมรู้อยู่แล้วมันมันไม่ได้เบรกนะครับ มันไม่ได้เบรก มันแค่สปริงวาล์วขาดเสร็จปุ๊บ มีรอยวาล์วอะไปชนอ่าลูกสูบนิดนึง วาล์วไอดีไปชนลูกสูบนิดนึง แต่ว่า แต่ว่าไม่รั่วไม่ซึมไม่งอไม่คด อ่า เราก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้ทำการบิดแคมละ อ่า ไม่ได้บอกช่างโตยด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกช่างโตยนะ เพราะว่าเรื่องเครื่องเรื่อง เรื่องเครื่องยนต์ ผมจะเป็นคนดีไซน์เองทั้งหมด ส่วนเรื่องจูน ผมจะให้เป็นหน้าที่ของช่างโตย นะครับ ถามว่าผมจูนเองได้ไหม ได้ นะครับ ขี่รอดไหม รอด แต่อยากจะรู้ที่ว่าพอเราไปขึ้น dyno เนี่ย กับ เอ เอฟ ที่มันสวยๆเนี่ย เวลาไปขี่ออกทริป feel มันจะเป็นแบบไหน เพราะผมไม่เคยลอง ผมไม่เคยมีรถของผมสักคันเลยที่ไปจูนเก็บ เอ เอฟ ที่แบบมันตรงเป๊ะๆตามที่เราต้องการเนี่ย แล้วขี่ออกทริปดันยาวๆเนี่ย มันเป็นแบบไหน ผมไม่เคย นี่คือครั้งแรกในชีวิต เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมเคยจูนมา สิ่งที่ผมเคย test เคยทดสอบมา ที่ผมเคยดันไปสนามบ่อยๆ ประมาณปีสองปีเนี่ย ที่ผมหายไปเนี่ย ที่ผมไปเล่นกับน้องๆเนี่ย อันนั้นคือผมจูนเองมั่ว ไม่ได้เก็บ เอ เอฟ feeling ล้วนๆ แต่มันก็ไปได้ มันก็มีความแรง มันก็มีความเร็ว แต่เราอยากจะลองไอ้ feel ที่แบบว่าเก็บ เอ เอฟ เนี่ย มันจะเป็น feel แบบไหน ผมไม่เคย นี่คือครั้งแรกในชีวิต และผมตื่นเต้นมากๆนะครับ ผมตื่นเต้นมากๆ แล้ว แค่ได้ลองขี่จากบ้านช่างโตยมาที่บ้านผมเนี่ย ผมก็รู้สึกมันฟินละนะครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ พอเราดีไซน์เครื่องยนต์เสร็จปุ๊บใช่ไหม เราปรับ cam เราปรับองศาของอ่าการปิดของ ไอ ดี นะครับ ให้มันน้อยลง นะครับ เพราะตอนนี้ cam ของผมเนี่ย อองศามุม cam ปิด ไอ ดี เนี่ยมันเยอะเกินไป มันเลยทำให้ ช่วงที่มันอัดเนี่ยมันน้อย พอมันน้อยปุ๊บกำลังมันก็น้อยตาม แต่วันนี้ผมดีไซน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เกี่ยวไม่เฉียวไม่ชนละ แต่ยังไม่รู้ว่าตอนร้อนๆเนี่ยมันจะเกี่ยวเฉียวชนหรือเปล่า เพราะตอนนี้เบิ้ลยังไงก็ไม่เกี่ยวไม่เฉียวไม่ชน แต่ยังไม่ได้ลองขี่ นะครับกำลังอัดก็ไม่รู้เพราะผมตัววัดกำลังอัดเสีย เดี๋ยวต้องไปวัดกำลังอัดอีกทีที่ร้านช่างโตยแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟัง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมนัดกับช่างโตยไว้ว่าจะไปปั่น dyno นะครับ เดี๋ยวอาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณคลิปนี้ขอบคุณด้วย แต่ อ่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนท่อแล้ว นะครับเปลี่ยนท่อแล้วเป็นท่อแบรนด์กิวนะครับขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์จากน้องกิวนะครับที่ส่งท่อมาให้ท่อสวยมากท่อเขาให้ท่อเลนมาเลยนะครับราคาอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับเขาให้ผมมาขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เสียงนุ่ม ไม่แผดไม่ดังเหมือนท่อของอ่านซูเปอร์ซิ่งแต่ว่าเรายังไม่รู้ถึงแรงม้าว่าเหมาะกับเครื่องเครื่องยนต์ของเราไหมแต่โดยการดูที่คอเลยเนี่ยคอจะใหญ่กว่าของซูเปอร์ซิ่งเยอะพอสมควรเยอะเลยนะครับเยอะเลยเยอะเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าม้าจะขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะผมก็ปรับเครื่องยนต์ไปด้วยจริงๆอ่ะถ้าเราอยากจะรู้ว่าม้าขึ้นไม่ขึ้นอ่ะผมไม่ควรจะปรับเครื่องยนต์อันนี้ผมผิดเองนะครับแต่อันเนี้ยผมปรับเครื่องยนต์ไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าม้าจะขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้ม้าเราอยู่ที่ สิบห้าจุดสาม ทุกคนจำไว้ให้ดีนะ สิบห้าจุดสาม คลิปนี้ยาวนิดนึงอย่าอย่าเพิ่งเบื่อผมนะอันนี้ผมอธิบายให้ฟังแล้วก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ แบบ ชอบในการดีไซน์เครื่องยนต์หรือชอบทำเครื่องเนี่ยมาฟังเนี่ยผมว่าได้ความรู้แน่นอนนะครับไม่ได้ไม่มากก็น้อยแต่ถ้ามีความรู้ไหนใหม่ๆดีๆแนะนำแนะนำผมได้เลยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแค่ บ้านๆนะครับบ้านๆไม่ได้จบโดยตรงไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับพอเราดีไซน์เครื่องยนต์ไปแล้วเนี่ยปรับมุมแคมอะไรแล้วเนี่ยตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย กำลังอัดเปลี่ยนไหมหนึ่ง สอง แรงม้าเพิ่มขึ้นไหม เปลี่ยนท่ออีกนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าท้ายต้นกลางท้ายเดินดีไหมแต่คอท่อใหญ่กว่ากันเยอะมาก แล้วก็รูท่อเนี่ย ใหญ่กว่าแต่ว่าเสียงไม่ดังผมก็แปลกใจเหมือนกันจริงๆมันเป็น ท่อแป๊บ อืมผมเห็นเป็นรูโล่งมาเลยมันน่าจะดังแต่ไม่ดัง แต่อัตราเร่งตอนนี้รู้สึกว่า ดีกว่าเดิม แต่ไม่มั่นใจว่าได้มาเท่าไหร่ไปลุ้นกันเฮ้ย เดากันเล่นๆในคลิปนี้ไหม ทุกคนว่าก่อนก่อนที่จะผมจะจบคลิปเนี่ยทุกคนว่าม้าจะอยู่เท่าไหร่ ผมนะไม่ขออะไรมาก ถ้าได้สิบห้าจุด สิบห้าจุดห้า ผมโอเคแล้วขึ้นมาอีกสองจุดเนี่ยผมโอเคแล้วนะครับแต่ถ้ามันได้สิบหก ถือว่ากำไร อืมผมเดาไว้อย่างนี้ตอนนี้ สิบห้าจุดสาม เอช พี แต่ถ้ามันได้ สิบห้าจุดห้า นั่นคือกำไร ถ้าได้ สิบห้าจุดหก เอ้ยถ้าได้สิบหกม้า คือกำไรเลยกำไรมหาศาลเลยเพราะว่าเราเซตอัตราส่วนน้อยมากนะครับ สิบเอ็ดจุดสองสอง อัตราส่วนการอัด ตอนหนึ่ง นะครับเราใช้ อี ยี่สิบ ด้วยไม่ได้ใช้ อี แปดสิบห้า ด้วย ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดช่างโตยน่าจะว่างให้เรา <laughs> โอเคฝากเป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปใครที่ชอบให้ผมมาถ่ายคลิปแบบนี้บ่อยๆบอกกันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจเยอะๆแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนลาจากกันไปผมรักทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ขมคอ